โอเคครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง eBay มาลง eBay นะครับวิดีโอนี้เป็น part ที่ 3 นะครับผมไม่แน่ใจว่า part ที่เท่าไหร่แล้วกันนะครับ เป็น part ที่เราจะเอาข้อมูลที่เราดึงมาจาก eBay เนี่ยไปลงใน eBay ID ของเรานะครับ ก็ตอนแรกเราทำ export ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำตัว import ครับ ก็ตัวทำ import เนี่ยผมอาจจะไม่ได้Import คือนำเข้านะครับ พื้นหลังมันจะสีขาวนะครับ ผมขอเปลี่ยนรูปหน่อย แต่มันมองไม่ออกนะฮะ โอเคนะครับ ก็เนี่ยเจ้าตัว export เนี่ยก็คือตัวที่เราดึงข้อมูลนะครับ พื้นหลังมันจะสีดำตัว import เนี่ยพื้นหลังมันจะเป็นสีใสนะครับ ก็ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ eBay นะครับ แล้วก็ให้เราเอาคลิกขวาตัว import แล้วก็ send to desktop create shortcut ตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เราก็จะได้ตัวนี้นะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเราจะมาดูการตั้งค่านิดเดียวนะครับ เพราะว่าreplace name นี่ อ๋อโอเคไอตัวอื่นเนี่ยทำเหมือนเดิมนะครับ จะมีแค่ import position ที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเราเปิดมาเลยนะครับ import position นะครับตัวนี้ก็คือลิงก์ลำดับในตัวไฟล์ Excel นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ที่เราดึงมาจาก eBay นั่นแหละนะครับสามอันแรกเนี่ย อันแรกคือลิงก์ที่เท่าไหร่นะครับ ลิงก์ใน URL product นะครับ ส่วนตัวนี้1/20เนี่ย ก็คือหน้า 1 ชิ้นที่ 20 หน้า 1 ชิ้นที่ 21 หน้า 1 ชิ้นที่ 23 หน้า 1 ชิ้นที่ 24 พอดีผมจะดึงมาให้มันติดเจ้าตัวเลือกนะครับ สินค้าที่มีตัวเลือกนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่ต้องมาสนใจมันนะครับนะครับ โอเค แล้วก็นี่คือลิงก์ลำดับนะครับ เราจะเริ่มจากลิงก์ที่ 1 นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราลงสินค้าเราลงในร้านเราหมดแล้วนะครับ แล้วเรามาเริ่มทำใหม่เราไปดึงมาใหม่ เราอย่าลืมเปลี่ยนกลับมาเป็นเลข1ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับตัว current position เลยหลักการทำงานเดียวกันนะครับ โอเค อย่าลืมกด save นะครับ แล้วกดปิดได้เลยนะครับ แล้วเราก็ run ได้เลยนะครับ มาที่ eBay Import ตัวนี้นะครับ eBay Import นะครับ ครับ ปึ๊บก็ใช้ใน ID เราเหมือนที่ใน Chrome User หลัก โปรไฟล์หลักของเรานะครับ ตอนทำงานเนี่ย เจ้าตัวคอนโซลมันอาจจะมีเตือนอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับ มันใช้ทรัพยากร ในเครื่องเราบางทีมันก็ใช้งานไม่ได้มันก็เตือนนะครับ โอเคเนี่ยนะครับมันบอกว่า product row เนี่ยมี 5 ชิ้นนะครับ จริงๆมี 4 นะครับ มันจะ4บวก1นะครับ มันเป็นระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ working on row 1 นะครับ ตอนนี้กำลังทำงานบรรทัดที่ 1 นะครับ please setting Chrome then press enter button ของเราเนี่ย เราใช้ Chrome หลักของเราอยู่แล้วนะครับ เราล็อกอินอยู่แล้ว ดังนั้นก็ enter ได้เลยนะครับ มากดที่ตัวคอนโซลแล้วให้มันกระพริบกระพริบก่อนนะครับ แล้วกด enter นะครับ มันก็จะเริ่มทำงานของมันไปนะครับ พอทำงานจริงเนี่ย มันเดี๋ยวมันมี error อะไรขึ้นมาแบบที่มันไม่ใช่ คือผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าไหนคือ error ของโปรแกรมผมกับไหนไหนที่มันแจ้งเตือน ไปเฉยๆของมันนะครับ ของตัวการใช้งานทรัพยากรในคอมพิวเตอร์ของเราประมาณนั้นนะครับ โอเคพวก ตอนอัปโหลดอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น เพราะว่า ก็ พยายามจะไม่ทำให้เร็ว เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ไม่อยากให้มันเร็วมาก เดี๋ยวก็ eBay เขาจะแบนเอานะครับ นี่นะครับ มันก็ติ๊กของมันไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราไปดึงมานะครับ ด้วย ID เนี้ยผมเห็นว่ามันลงได้แค่อันเดียว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนจะอันหลังจะลงไม่ได้นะครับ เหมือนกับมันติดอะไรไม่รู้มันติด limit ของมันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ eBay ผมไม่รู้ผมลงไม่เป็นนะครับ ไม่ได้ลงก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่ามันติดอะไรมันบอกให้ ต้องขายให้ได้เท่านี้ก่อนถึงจะเพิ่มได้อะไรเนี่ยนะครับ โอเค ก็ผมจะบอกนิดนึงนะครับ ตัวสินค้าที่มีตัวเลือกนะครับ ในตอนนี้นะครับ สินค้า row ที่2เนี่ยมันคือสินค้ามีตัวเลือก สินค้ามีตัวเลือกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอธิบายตัวนี้ก่อนนะครับ คือจริงๆเนี่ยสินค้าตัวนี้มันมี26รูปนะครับ แต่ผมลดให้เหลือ8รูปนะครับ มันวิดีโอจะไม่นานไปนะครับ โอเค แล้วสินค้าที่มีตัวเลือกนะครับ ผมไม่สามารถเจาะ eBay ได้จริงๆนะครับ ก็คือ ผมไม่สามารถใส่ตัวรูปของตัวเลือกได้ แต่อย่างอื่นเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างใส่ได้หมดยกเว้น รูปของตัวเลือกนะครับ เพราะว่า eBay เขามี ภาษาของคนเขียนโปรแกรมเนี่ยของสำหรับเว็บไซต์เนี่ยมันเรียกว่า iframe นะครับเขาซ้อน iframe 3อันนะครับ ผมเจาะไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยไม่สามารถใส่ได้จริงๆนะครับ รูปตัวเลือก แต่ด้วยของราคาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเลือกชื่อตัวเลือกเนี่ยใส่ได้นะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยวิดีโอมันก็จะทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆดูที่คอนโซลนิดนึงนะครับ ตัวดอกจันเนี่ยคือการบอกว่าเสร็จไปแล้วสินค้าตัวนั้นนะครับตอนนี้ก็คือ working on row 2 นะครับ ก็คือทำในหน้าที่ 2 อยู่นะครับ อันนี้ยังลงได้นะครับ เมื่อกี้ผม test แล้วแบบมันลงไม่ได้เหมือนกับใส่จำนวนมากเกินไปหรือ จะใส่ราคาเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมันมีโควต้า ไม่ให้ขายเกิน แสนไม่ใช่แสนอะไรเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ชิ้นที่ 3 แล้วเดี๋ยว ก็จะให้ดูผลลัพธ์แล้วก็จบวิดีโอได้เลยนะครับ จริงๆการทำงานมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะไปช้าตรงอัปโหลดรูปกับ อัพข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ 7 นาทีแล้วนะครับ 7 นาทีนี่รวมกับที่ผมพูดเรื่อง setting ด้วยนะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับ ผมว่าชิ้นหนึ่งก็ถ้าไม่ใช่สินค้าตัวเลือกอ่ะ ชิ้นหนึ่งก็น่าจะนาทีหนึ่งนะครับ กำลังดีแหละนะครับ กำลังดี ก็รอให้ขึ้นดอกจันรัวๆอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยปิด ไอเนี้ยปิดอะไรนะครับ ปิด Chrome นะครับ โอเค ปิด Chrome แล้วก็มาปิดคอนโซลนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นิดนึงนะครับ มาที่ Active นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้น limit นะครับ มันจะอยู่ที่ draft นะครับ สมมุติถ้ามันขึ้น limit เนี่ย มันจะอยู่ที่ draft ให้เรามา resume draft แล้วก็ค่อยกดpost it เหรอไอ้ list it นะครับ อีกนิดเดียว เพราะจริงๆ ข้อมูลเนี่ยใส่หมดแล้วครับ แต่ว่าบางทีมันอาจจะติด limit อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ3ตัวที่เราลงนะครับ 1 2 3 นะครับ โอเคนี่นะครับมาหมดนะครับ รูปภาพ ครับ แล้วก็รายละเอียดตรงนี้นะครับ มานะครับ รายละเอียดตรงนี้มานะครับโอเค ตัวนี้ตัวเลือกนะครับนี่ราคา 18.99 18.99 3 อันแล้วสุดท้าย 45.99 นะครับ จริงๆมันมี 20 24 หรือ 26 รูปเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมต้องตัดออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยววิดีโอมันยาวนะครับ โอเคนี่นะครับ รายละเอียดมาหมดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับนี่นะครับเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้งานเดี๋ยวผมลบให้ก่อนนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ